สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพแด่แม่พ่อครูบาอาจารย์ ท่านพระอาจารย์สิลนันทาเถรี พระภิกษุณีผู้เป็นประธานสงฆ์ กราบนมัสการและขอโอกาสคณะพระภิกษุณีสงฆ์ทุกรูป กราบนมัสการและขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป เจริญพรญาติโยม อาตมาภาพพระภิกษุณีโชติญาณี ขอน้อมนำพระสูตรจากพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย ทัศกนิบาต เล่มที่ 24 หน้าที่ 19 ข้อที่ 12 ปัญจังคสูตร ว่าด้วยองค์ 5 ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ภิกษุภิกษุณีผู้ละองค์ 5 ประกอบด้วยองค์ 5 บัณฑิตเรียกว่าผู้ประกอบด้วยคุณทั้งมวล อยู่จบพรหมจรรย์ เป็นอุดมบุรุษในธรรมวินัยนี้ ภิกษุภิกษุณีผู้ละองค์ 5 เป็นอย่างไร คือ ภิกษุภิกษุณีในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้ละกามฉันทะ วงเล็บความพอใจในกาม 2. เป็นผู้ละพยาบาท วงเล็บความคิดร้าย 3. เป็นผู้ละถีนมิทธะ วงเล็บความหดหู่และเซื่องซึม 4. เป็นผู้ละอุทธัจจะกุกกุจจะ วงเล็บความฟุ้งซ่านและร้อนใจ 5. เป็นผู้ละวิจิกิจฉา วงเล็บความลังเลสงสัย ภิกษุภิกษุณีผู้ละองค์ 5 เป็นอย่างนี้แล ภิกษุภิกษุณีผู้ประกอบด้วยองค์ 5 เป็นอย่างไร คือ ภิกษุภิกษุณีในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้ประกอบด้วยศีลขันธ์วงเล็บกองศีลที่เป็นอเสขะ 2. เป็นผู้ประกอบด้วยสมาธิขันธ์วงเล็บกองสมาธิที่เป็นอเสขะ 3. เป็นผู้ประกอบด้วยปัญญาขันธ์วงเล็บกองสมาธิกองปัญญาที่เป็นอเสขะ 4. เป็นผู้ประกอบด้วยวิมุตติขันธ์วงเล็บกองวิมุตติที่เป็นอเสขะ 5. เป็นผู้ประกอบด้วยวิมุตติญาณทัสสนะขันธ์วงเล็บกองวิมุตติญาณทัสสนะที่เป็นอเสขะ ภิกษุภิกษุณีผู้ประกอบด้วยธรรม 5 ประการนี้แล ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ภิกษุภิกษุณีผู้ละองค์ 5 ประกอบด้วยองค์ 5 บัณฑิตเรียกว่าผู้ประกอบด้วยคุณทั้งมวลอยู่จบพรหมจรรย์ เป็นอุดมบุรุษในธรรมวินัยนี้ กามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกกุจจะ และวิจิกิจฉา ย่อมไม่มีแก่ภิกษุภิกษุณีโดยประการทั้งปวง ภิกษุภิกษุณีเช่นนั้น เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลขันธ์ที่เป็นอเสขะ สมบูรณ์ด้วยสมาธิขันธ์ที่เป็นอเสขะ สมบูรณ์ด้วยปัญญาขันธ์ที่เป็นอเสขะ สมบูรณ์ด้วยวิมุตติขันธ์ที่เป็นอเสขะ และสมบูรณ์ด้วยวิมุตติญาณทัสสนะขันธ์ที่เป็นอเสขะ ภิกษุภิกษุณีนั้นแล ผู้ละองค์ 5 ได้สมบูรณ์ด้วยองค์ 5 ภิกษุภิกษุณีนั้นแล บัณฑิตเรียกว่าผู้ประกอบด้วยคุณทั้งมวลในธรรมวินัยนี้ ปัญจังคสูตรที่ 2 จบเอวัง ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์สิลนันทาเถรี ขอความเมตตาขยายความในพระสูตรเพื่อความแจ่มแจ้งด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ถ้าเรา ถูกล้อมด้วยอาการพวกเนี้ย มันไม่มีถูกล้อมหรอกแค่เราว่าเฮ้ยเราจะออกจากภาวะพวกนี้นะแล้วก็ ตั้งสติลุยขึ้นมาเลยนะหายใจเข้าหายใจออกอาจจะ มันทำให้มีการวนอยู่นะสักพักอยู่นะที่จมดังนั้นนะ แต่เราก็หายใจเข้าหายใจออกเข้าไปอีก คือตั้งใจออกจากการวนอดีตอนาคตเนี่ย มาสู่ความเป็นบัณฑิตนะ ไม่ตัดสินด้วยความคิด หรืออารมณ์หรือเหตุผลทั้งปวง มาที่รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ตรงมาที่นี่ก่อน มาตรงที่ที่พุทธเจ้ายืนอยู่นี่ก่อน นะแล้วก็คุณครูบาอาจารย์ในท่านอยู่ตรงนี้เราก็หายใจเข้าหายใจออก ในพึ่งธรรมะเป็นอย่างนี้นะอยากมัวเข้าไปวนอยู่กับ เนี่ยภาวะที่มัน จะ เขาเรียกว่าถ่วงไว้ไหม ถ่วงความเจริญในจิตใจของเรา นะ ให้มันมาคุมอดีตอนาคต หรืออนุผัสสะความกังวล ความหดหู่ฟุ้งซ่านนี่เป็นนิวรณ์ทั้งหมดทุกสิ่งมัน ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเนี่ยมันเป็นของเกิดดับว่างไปหมดแล้ว เราเอามาผูกปัจจุบันมันก็จะเป็นเรื่องเลย แล้วเราพอละหายใจเข้าหายใจออก เป็นผู้มี ได้โอกาสอยู่เสมอใหม่อยู่เสมอ เป็นผู้ใหม่อยู่เสมอ คือหายใจเข้าหายใจออกมันใหม่มีโอกาส มีโอกาสเปิดโอกาสอย่างนี้ ให้พ้นจากนิวรณ์ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ รู้สึกตัวเนี่ยบรรดาเนี่ยสิ่งเหล่านี้มีอะไรเนี่ย ความติดใจ ในสิ่งชอบใจความคิดร้าย มีความประสงค์ร้าย ความหดหู่ กลัวกังวล ซึมเศร้า แห้งใจ ฟุ้งซ่านยุ่งอยู่กับอดีตอนาคตร้อนใจเห็นไหม ก็ภาวะมันเกิดนะนี่ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นมันบรรดาเหตุผลเยอะเนี่ยมันมาแนวนี้ทั้งนั้นนิวรณ์ทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็เริ่มลังเลเอายังไงดีว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ตัดสินใจด้วยภาวะที่ เขาคุมตัวอยู่คืออารมณ์ใจนี่ก็เลย เราจะเห็นหน้ามันแล้วว่านี่ หายใจเข้าหายใจออกพ้นออกมาทีละนิดมันไม่ได้พ้นทันทีทีเดียวได้แต่ต้องตั้งใจว่าจะมายืนที่สว่างที่โล่งที่อากาศดีก่อน ห้องในจิตใจนี่ก็ ที่มันยังมืดอยู่แล้วก็ออกมาเฉยๆเนี่ยนะมันชื้นมันแฉะ มันมีสารพิษอยู่ในจิตใจแล้วก็ออกมาจากตรงนั้นไอ้ใจทิ้งได้ถ้าทิ้งใจสารพิษนั่นก็สบายแล้ว นะปัจจุบันธรรมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่ต้องไปหายใจกับ ห้องหัวใจแบบนั้นนะหายใจเข้าหายใจออกมันดีกว่าวัตถุเยอะ จิตนี่ถ้ารู้จักแล้วละมันนะ ไม่ได้คุยเรื่องอดีตนะ คุยปัจจุบันขณะนี้ด้วย เพราะไม่มีเรื่องอดีต อารมณ์อดีตมันดับไปหมดแล้ว เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปว่างเปล่าไปนี่เป็นธรรมดาของเขาเรามองเห็นเพราะฉะนั้นจึงเป็นของใหม่ เป็นโอกาสอยู่เสมอ นะกับมนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว นะ นี่ขณะต่อขณะที่กำลังปรากฏสมมุติว่ามันมีอยู่ในขณะนี้ในนิวรณ์ทั้งหลาย เราก็ตั้งความดำริไว้เราจะพ้นจากตัวนี้ ก็หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ให้มัน สดชื่นขึ้นมาตั้งตนขึ้นมาในธรรม นะ อย่างบรรพชิตเนี่ยชีวิตที่เหลือทำอะไร ก็ทำคุณประโยชน์ก่อนเข้าโลง ก็ตั้งใจก็สละอารมณ์พวกนี้ออกไป กระฉับกระเฉงแต่ละขณะขณะนี้ตั้งไว้ มันเหมือนยากนะแต่มันก็ไม่ยากหรอกถ้าเราตั้งใจ เพราะมันหายใจสองเฮือกก็ออกมาแล้ว สามเฮือกยังไม่ออกก็ไม่เป็นไรแล้วก็สนใจต่อไปอย่างนี้นะ ยังคงตั้งตนไว้ได้อยู่อย่างเงี้ยขยันตั้งตนไว้ได้อย่างเงี้ยใส่ใจอีกมันล้มหล่นลงไปก็ขึ้นมาได้ใหม่อีกอย่างนี้นะ เดี๋ยวก็ นะมันก็จะผ่านไปได้มันจะมีช่วงของมันอยู่นะ นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายใส่ใจรู้คือเนื้อรู้ตัวบ่อยๆนะหายใจเข้าลึกๆนะผ่อนออก นะมีศีล กัลยาณมิตรเนี่ย จำเป็น นี่กัลยาณมิตรนะ ศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ความหลุดพ้นที่เป็นขณะขณะสั้นๆนะ หายใจแล้วมันสดชื่นนะสักพักเนี่ยนะแค่หลุดพ้นแบบขณะก็โอ้ยสุดยอดแหละ ใจสบายขึ้นอีกสักหน่อยนะ นะนี่พระสูตรก็คุยเรื่องพระอริยเจ้าเนาะที่ท่านก็ฝึกเหมือนเราเรื่องนิวรณ์ทั้งนั้นน่ะแต่ละวันน่ะที่เจอเนี่ย ภาวะที่ไหลไป กายวาจาใจไหลไปมี น้ำมันไหลไปมันจะเจอหินโสโครกบ้างเจอนู่นเจอนี่เป็นเรื่องปกติแล้วมันจะเกิดกระแสหมุนวนอยู่ตรง ที่มันก็เข้าไปกระทบ ของแข็งของเหลวมันเจอกันมีการวน มันเป็นธรรมดาของอย่างนั้นแล้วเสร็จแล้วสักพักมันจะคลายตัว ออกไปอย่างนี้นะ นี่ตรงนี้เนี่ยคือว่า ให้เขาเข้าใจสิ่งนี้เลยแล้วก็ใส่ใจรู้ลมหายใจไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะคลายตัวเองตั้งมั่นไว้ใส่ใจไว้ ตรง เสาเขื่อนนะคือลมหายใจหรือคู่เหยียดเคลื่อนไหว นะตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้มลิ้มรส อารมณ์ใจที่ลอยตัวขึ้นมา อันนี้ถ้ารู้สึกมีภาวะยังอึ้งครึงอึ้งครึงก็หายใจลึกๆต้องใส่ใจหายใจลึกสดชื่น คลาย คือปรับให้ไอ้สิ่งห่อหุ้มนั้นมันคลายตัวด้วยออกซิเจนเพราะว่า พอมันวนอยู่บางทีเราไม่รู้ตัวนะมันจะหายใจสั้นลงสั้นลงแล้วมันเกิดภาวะอึดอัดเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ต้อง ออกซิเจนมันน้อยเราต้องหายใจลึกเข้าไป เราหายใจลึกหายใจลึกตั้งใจว่าจะให้ได้ออกซิเจน แล้วก็สังเกตความเย็นที่เข้าไปในกายอย่างนี้นะเดี๋ยวมันจะค่อยคลายครั้งที่1 2 3 4 5ช่วงแรกเราก็ปรับจูนลมหายใจหน่อยนักปฏิบัติค่อยๆไต่เต้าตามพระสูตรเนี่ย นะเดินขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดูสิว่ามีอะไรก็ เพียงแต่ใส่ใจเห็นไอ้5ตัวเนี้ย มันเข้ามาแล้วเอะใจหน่อยแล้วก็ สนใจ ที่จะไม่เพิ่มแรงดัน ไม่เข้าไปที่เหตุผล ไม่ใช่เรื่องเหตุผล เป็นเรื่องพ้นทุกข์ทางใจเท่านั้นหายใจเข้าหายใจออก ชัดเจนตรงนี้นะ มาเพื่อพ้นทุกข์ทางใจเพราะฉะนั้นเหตุผลต้อง อะไรเยอะแยะล้อมไว้สำหรับเพิ่ม การ ผลักไสการดีดออกการ เปิดเพลิน มันก็ถูกละไปต้องละไป ให้ตั้งไว้ที่รู้สึกตัวในกาย อันนี้เป็นธรรมที่ต้องอาศัยอย่างยิ่งเป็นที่ปลอดภัยที่สุด นะ อย่าปล่อยให้ ถูกโมหะ ปักเข้าที่ใจนานต้องรู้จักยืนขึ้นหายใจลึกๆก็เรียกว่าขณะต่อขณะตอนนี้นะ เพราะทุกอย่างมันมีแต่ตอนนี้มันไม่มีอดีตเมื่อกี้แล้วอ่ะ มันมีแต่ขณะนี้อ่ะมันไม่เห็นมันมีอะไรอีก หน้าที่เราเนี่ยตรงมาที่นี่เลยทำให้สดชื่นเลย นี่แต่ขณะนี้จริงๆไอ้อนาคตมันมีอยู่ในสมองที่ลอยไปลอยมาแล้วก็ดับไปเราก็ไม่จำเป็นต้องร่วมกับมัน เราจะอยู่แบบนั้นทำไมเราก็รู้ลมหายใจขณะนี้สิ่งที่ปรากฏคือตัวนี้ นะถ้าเรา ไม่ยุ่งอดีตมันก็จะไม่ปรุงอนาคตอะไรรู้ลมหายใจชัดไปเรื่อยๆก็จะไม่ถูกหลอก ให้ไปไปมามาไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้รู้ตรงๆไว้ขยันรู้สึกตัวไป นะก็จะพ้นจากความแปรปรวน อันเกิดจากตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรส กายสัมผัสแล้วก็ทวารทางใจ ก็จะกลายเป็นผู้พ้นมาทุกสิ่งมันก็คือเริ่มต้นนับหนึ่งแต่ละวินาทีเนี่ยอยู่เสมอเนี่ยค่อยๆประพฤติไปใช้เวลา นะลักษณะการคิดนึก และอารมณ์ใจก็มาจากของเก่าๆเดิมๆที่สั่งสมมาเขาเรียกว่ากรรม ทีนี้อย่างอริยมรรคมีองค์8เนี่ยเป็นกระบวนการพ้นกรรม ก็เลยเห็นกันตรงหน้าแล้วก็อยู่กับกายคตาสติมีใจละ ภาวะที่จรมาใจมันละขณะนี้นะไม่ได้คุยอดีตนะ ขณะต่อขณะเนี่ย ละอะไรก็คือมาสนใจกายคตาสติไม่ต้องไปละใจตรงๆก็ได้สะดวกมากเลย หายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกตัวอยู่อย่างนี้นะ รู้ตัวเรื่อยๆขยันหมั่นเพียร นี่ นะรู้สึกตัวอีก ทุกอย่างก็นะก็จะมาตามลำดับของพระสูตรนี้ นะพระสูตรก็คุยเรื่อง ความติดข้อง ทางใจ นะ ความคิดร้ายความหดหู่ความซึมเศร้าความฟุ้งซ่านความร้อนใจความลังเล ความสงสัยอันนี้ก็ มันเห็นแล้วย่อมละได้ด้วยองค์ 5อย่างนี้นะเอาศีลสมาธิปัญญา แล้วก็ภาวะที่มันพ้นเป็นขณะนั่นแหละ มันจะเป็นขั้นต่อไปสำหรับพ้นมากขึ้น อยู่ๆจะมาพ้นหลุดพ้นทั้งหมดทันทีเป็นไปไม่ได้ มันก็เพียงขณะขณะอย่างนี้แหละนะ ตื่นตัวนะขยันหมั่นเพียรนะพวกเรา กว่าจะเข้าโลงไปทางมีแต่โลงไม่มีอะไรหรอกโถเอ้ยใช่ป่ะ ไปทางก็มีแค่โลงเท่านั้นแหละไม่มีอย่างอื่นเลยไม่มันมีอะไรพิเศษ เหมือนกันหมดทุกคนไม่ว่าจะเป็นใคร นี่จะทำอะไรขณะนี้ก่อนเข้าโลงต้องพ้นทุกข์ เรื่องสำคัญนะเกิด ความทุกข์ใจที่มันหุ้มใจเป็นระยะระยะอย่างเงี้ยรู้ลมหายใจเข้า โลกใบนี้ไม่มีใครทำอะไรหรอกแต่เราไม่รู้จักใจ ว่ามันเข้ายังไงมันออกยังไงต่างหาก นะแล้วมันกำลังปรุงด้วยเหตุผลอะไรมันก็ล้อมไว้ เรามองหน้ามันหน่อยหายใจเข้าลึกๆหายใจออก สนใจสิ่งนี้นะ แล้วก็ คุยสบายเข้าใจสบายทำอะไรมันก็ เกิดความเข้าใจไม่ใช่ ตัดสินด้วย อย่างอื่นใดทั้งสิ้นเลยสะดวกนะ จิตก็ เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงจะต้องเกิดจากกระบวนการชำระแบบนี้ ซึ่งก็มีแต่ขณะนี้ที่กำลังปรากฏ ขณะอดีตไม่ได้คุยถึงแล้วมันไม่มีทางจะไปทำอะไรได้ มีแต่ขณะต่อขณะปัจจุบัน รู้สึกตัวรู้สึกตัว ตั้งมั่นไว้ดีๆนะ ตื่นตัวอยู่เสมอตั้งใจมั่นอยู่เสมอ